ที่มีมรณะสัญญานคนที่มีการกำหนดรู้เอ,อการเกิดการตายนี่นะออมันก็ธรรมดามันอย่างพวกาศาสนาพุทธเราเนี่ยเรามีการเวียนเกิดเวียนตายมีรีเบิร์เราเกิดตายเกิดตายเกิดตายไม่รู้ก,กี่ชาติแล้ว เพราะ,ะงั้นเรามีการพิจารณาเราเรียนรู้กำหนดรู้ว่าการเกิดการตายมันเป็นเรื่องธรรมดาที่ต้องเกิดต้องตายพระพุทธเจ้าถึงได้มาตรัสรู้ตรัสรู้แล้วถึงมาได้มาสอนเรื่องว่าเออไอการจะเวียนว่ายตายเกิดมุนเวียนตายมุนเวียนเกิดเนี่ยท่านก็คนพบวิธีไม่ต้องหยุดไม่ต้องมุนเวียนตายเกิดยังให้ชีวะหรือวิญญาณ วิญญาณมันเวียนตายเวียนเกิดอีกนี่ท่านท่านมีวิธีตรัสรู้พระเจ้าแล้วนี่พอจะตายชาตินี้แล้วก็ตัดสินใจตายเป็นปริพพาเป็นปริโยสารโดยสามารถรู้ธาตุธาตุอุตตุธาตุพีชาธาตุจิตแล้วเราก็ทำจิตธาตุจิตของเราให้เป็นธาตุอุตตุเพราะนั้น ตายพระอรหันต์ที่ตายจะปรินิพานเป็นปริโยสานเลยก็ตายอย่างทําจิตให้เป็นธาตุอุตตุเป็นดินน้ำไฟลมไปเลยจิตก็หมดเชื่อหมดความเป็นจิตนิยามหมดความเป็นผีชนนิยามก็ไม่เหลือแล้วธาตุจิตของเราก็สลายไปเป็นอุตุไปหมด นี่คือความรู้ความตรัสรู้ของพระเจ้าซึ่งเป็นสุดยอดแห่งวิทยาศาสตร์ทางจิตขณะเป็นเป็นอยู่เนี่ยธาตุจิตที่เราจะทำให้มันเป็นเหมือนอุตุธาตุเราก็ทำได้แต่มันมันก็ไม่ชัดแต่ทำให้เป็นผีชาตุเป็นธาตุเหมือนพืชไม่ทุกข์ไม่สุขแล้วก็ไม่ทำบาปไม่ทำกรรมเป็น ทำแต่สร้างสรรค์อัตตาตัวเองไปเป็นผีชะก็ทำได้อา,า,าศัยธาตุผีชะไปได้คือจะมีความรู้ในเรื่องจิตเจตสิกรูปนิพพานรู้อย่างชัดเจนและทำจิตตัวเองจะเป็นอุตตุอย่างไรเป็นผีชะอย่างไรเป็นจิตอย่างไรทำสำเร็จจึงเป็นจิตที่พ้นทุกข์พ้นสุขด้วย เป็นจิตที่เราจะตายแล้วศูนไปเลยสลายธาตุจิตเราไปเลยได้หรือจะตายโดยไม่ต้องสลายธาตุจิตยังจะเป็นจิตยังอยู่ในโลกหมุนเวียนไปแต่ว่าดับธาตุที่มันเป็นอกุศลธาตุที่ธาตุที่เป็นบาปได้เด็ดขาดไม่เกิดในจิตตัวเองอีกแล้วเป็นอรหันต์เป็นต้นไปจะไม่เกิดอีกเลย ได้ในสุดยอดนักวิทยาศาสตร์ของโลกนะและเราพิจารณาเราเรียนรีเบิร์อย่างศาสนาเทวนิยมอย่างเทวนิยมชาติที่เป็นคริสตก์ก็ดีอิสลามนี้เขาไม่รู้รอว่าตายแล้วจะเกิดอีกชาติหนึ่งตายจะฆ่าชาติในชาตินี้เป็นกรรมบันดีบากอะไรไรเขาไม่ได้เรียนศาสดาเขาไม่มีความรู้เรื่องนี้เขาไม่สอนตายแล้วไปอยู่พระเจ้า จะขึ้นสวรรค์ล,ลงนรกพระเจ้าจัดการจบแค่นี้เองศาสนาคริสต์หรือศาสนาอิสลามศาสนาเทวนิยมมีศาสนาพุทธนิสอนละเอียดละออหมดเลยจนกระทั่งที่สุดจิตวิญญาณเป็นของตัวเราเองไม่ใช่พระเจ้าเป็นเจ้าของเราเป็นเจ้าของจิตวิญญาณเราเองแล้วเราก็เรียนรู้จนจบสิน้นแล้วจะเป็นยังไงอะ คณจะอยู่อย่างอาตมาเป็นโพธิสัตว์ในอาตมาพูดได้เพราะอาตมารู้จริงๆเข้าใจเลยและก็มาอธิบายสู่ฟังอธิบายแยกแยะให้ฟังอย่างแท้จริงอ,อยู่ได้อ,อยู่ได้ก็อยู่ได้จะอยู่ไปอีกโดยไม่ทําชั่วทําบาปไม่ทําอะไรยังไม่ทุกข์ไม่สุขแล้วได้เป็นโพธิสัตว์ไปจกนกระทั่งถึงที่สุดพระพุทธเจ้าเป็นพนระพุทธเจ้าแล้วถ้าประกาศตนเป็นพระพุทธเจ้าแล้วตั้งแต่สมัยเดียว ม่มีพระพุทธเจ้าองค์ไหนประกาศตนเป็นพระพุทธเจ้าสองสมัยอะสมัยเดียรแล้วก็ไปแล้วเลยปริญญาเป็นปริสารไปทุกพระองค์อย่างนี้เป็นต้นซึ่งสุดยอดแห่งสุดยอดของความรู้ทางวิทยาศาสตร์นามธรรมทางจิตอ่า